นี่ครับ ปัญหาแม่ของนกหงส์หยกที่ จิกลูก ก็แม่พันธุ์ตัวนี้ ก็ได้อายุแล้ว8 เดือนผมก็เลยเอามาขึ้นทำแล้วเป็นสีม่วงที่ผมต้องการ ทีนี้ปัญหาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นครอกที่2แล้วที่แม่นกเนี่ย เกิดจากภาวะความตึงเครียดหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่กัดลูกเกิดจากที่เราไปเปิดรังเขาดูหรือเปล่า แต่ตัวอย่างที่บางทีเราเติมวิตามินให้นกกินในขณะที่เขาเลี้ยงลูกก็คือ มีคนเคยบอกไว้ว่า ตัววิตามินจะทำให้ตัวผู้มันคึกแต่ว่าตัวผู้ของผมเขาก็ได้รับวิตามินแล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรน่าความเครียดก็น่าจะเกิดจากตัวที่ผมเนี่ยไปเปิดดู ลูกเขาหรือเปล่า แต่ผมก็เปิดดูตั้งแต่มันเป็นไข่นะครับจนแบบว่า ฟักเป็นตัวจนโตแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูรูปในใต้คอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมใส่รูปลงไปว่า ลูกเขาก็โตแล้วทีนี้ปัญหาก็คือมันเหลืออยู่1ตัว ตัวเล็กสุดโดนถีบมาเมื่อ2วันก่อน แล้วก็ไม่ป้อนอาหาร ตายสีม่วงนะครับแล้วก็ ตัวที่2ลงรังมาเมื่อเช้า ผมเห็นแล้วล่ะ แต่ เข้าไปดูอีกทีหนึ่งประมาณครึ่งวัน แม่กัดหัวกัดปากหลุดหมดเลยครับแล้วก็สรุปไม่เกินชั่วโมงเสียชีวิตไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ แต่นี้ <laughs> ผมก็เลยอย่างแรกคือต้องเอาเขาเนี่ยที่เป็นแม่พันธุ์ตัวเนี้ย เอาออกมาปล่อยกรงบิน แล้วก็ตัวลูกให้พ่อเขาช่วยเลี้ยง เมื่อกี้ไปดูก็มีอาหารเต็มกระเพาะอยู่ แต่ก็ได้รับความรู้ดีๆจากเพื่อนท่านหนึ่งอยู่นครศรีธรรมราช คุณเหน่งนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อ ผมก็บอกว่าคุณเหน่งเคยเจอไหมว่าลูกนกเนี่ย อายุ น้อยสุดที่ลงรังแล้วมันรอดกินเองได้แบบพ่อแม่หลุดไป หรือว่าพ่อแม่ตายเงี้ยเราจะทำยังไง คุณเหน่งเขาแนะนำว่าครูตั้มลอง เอาผลไม้ที่นกมันกัดกินได้แล้วมีน้ำ แนะนำเป็นข้าวโพดเอาเห็นภาพเป็นรูปธรรมเพราะว่า พ่อแม่พันธุ์ที่บ้านเนี่ยเวลาลูกนกเกิดมาแล้วผมจะเพิ่ม เมล็ดทานตะวันแล้วก็ ข้าวโพดให้นกนกก็คงเคยชินอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขาเอามาปล่อยกรงบิน <coughs> ซึ่งจะให้นกรุ่นพี่ตัวอื่นๆเนี่ย มัน กินให้ดูแล้วก็สอนเขากินไปด้วย ตอนแรกผมถามคุณเหน่งว่า มีวิธียังไงคุณเหน่งบอกว่าก็ใส่กระบอกอาหารอ้าวแล้วน้ำมันกินยังไงคุณเหน่งก็เลยแนะนำมาว่าเป็นข้าวโพดก็สุดท้ายเดี๋ยวผมจะลองดูแต่ตอนนี้คือพ่อเขายังเลี้ยงอยู่แต่ต้องดูอาการติดๆเพราะว่า ก่อนหน้านี้ น่าจะมี ตัวหนึ่งที่ ตัวผู้ กัดลูกด้วยแต่ไม่รู้คู่ไหนมีอยู่2คู่มีคู่นี้ที่มีปัญหาคู่หนึ่งแต่อีกคู่หนึ่งตอนนี้เลี้ยงลูกดีแล้ว ก็ อยากจะแนะนำนะครับว่าถ้ามันมีปัญหาว่า แม่นกเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวต้องดูสักระยะยาวๆเลยต้องปล่อยบินพักยาวๆเลยว่าดูอาการเป็นยังไงหรือต้อง เปลี่ยนตัวผู้หรือว่า ไม่ขึ้นทำแล้ว ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ